รวมไปถึงครับทุกคนที่อยู่ในแฟนเพจรวมไปถึงกับทุกคนที่อยู่ที่นี่กับเราด้วย เพราะฉะนั้นแล้วครับทุกคนสามารถที่จะเข้ามาสอบถามหรือว่าทิ้งท้ายในเรื่องของคำถามต่างๆได้ ฝากคำถามกับเราได้เลยนะครับว่า เอ๊ะ มีอะไรอยากจะให้พี่หมอหญิงของเราได้ตอบให้บ้างเกี่ยวกับความสูง ไม่ว่าจะเป็นอายุเท่านี้แล้วเนี่ยสามารถจะสูงได้อีกไหมนะครับ รวมไปถึงนะครับ ใครที่มีความฝันที่อยากจะสูงหรือว่าโอกาสทองต่างๆเนี่ยจะต้องทำอย่างไรบ้าง โอกาสและพิเศษนะฮะมากๆเลยด้วยสำหรับใครที่มาฝากคำถามต่างๆ รวมถึงใครที่ร่วมกิจกรรมของเราทุกคนนะครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่นี่ หรือว่าอยู่ที่บ้านนะครับ คุณจะได้ลุ้นรับเป็นคูปองตรวจสุขภาพ เป็นการวัดนะฮะในเรื่องของ Energy Power มูลค่าถึง 3,000 บาทเลยด้วยกัน ยังไงแล้วก็ติดตามกับเราได้นะครับ ตลอดช่วงรายการตอนนี้เลย เพราะฉะนั้นแล้วนะครับสำหรับใครที่มีคำถามต่างๆ ในเรื่องของอยากจะสูงเท่าไหร่ใฝ่ฝันว่าอยากจะสูงเพิ่มขึ้นอีกเท่าไหร่ หรือว่าอายุเท่านี้แล้วเนี่ย 20 กว่าแล้วยังจะสูงได้อีกไหมนะฮะรวมไปถึงนะครับคำถามต่างๆที่หลายคนข้องใจมากในเรื่องของความสูงอีกสักครู่เดียว เดี๋ยวเราจะได้ทราบคำตอบเหล่านั้นอย่างแน่แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราจะมาทักทายนะครับ แล้วก็พบเจอกับท่านแรกนะครับ หมอหญิงหรือว่าดร.บัลลักข ถิรมงคลครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณกำปั้น
รวมไปถึงนะครับต้องขอต้อนรับนะครับ Miss Tourism World Thailand 2020 ด้วยนะครับ สวัสดีครับน้องๆครับ โอ้โห สวยมากๆเลยนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยขออนุญาตเรียกพี่หมอหญิงแล้วกันนะครับ
ยินดีค่ะ
พี่หมอหญิงครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของสูงสุขภาพดีเปลี่ยนชีวิตได้นะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมอยากจะให้พี่หมอหญิงเนี่ยในฐานะที่ครั้งนี้นะครับ
ค่ะ
สถาบันของเราเป็นผู้สนับสนุนหลักการประกวด Miss Tourism World Thailand 2020 ด้วยกล่าวทักทายครับแฟนเพจของเราครับ รวมไปถึงกับบอกเล่าเบื้องต้นเกี่ยวกับสถาบันของเราสักเล็กน้อยแล้วกันครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านนะคะก่อนอื่นนะคะต้องขอกล่าวต้อนรับ Miss Tourism World Thailand นะคะตื่นเต้นมากตอนนี้รู้สึกตื่นเต้นนะคะรู้สึกว่าตัวเองอายุมากเกินไป นะคะก็ยินดีนะคะต้อนรับน้องพราวน้องบูมน้องเบลล่าน้องหนุ่งหนิงนะคะทุกท่านนะคะ ในกิจกรรมของที่สนใจในเรื่องของกิจกรรม ของสถาบันเพิ่มความสูงแล้วก็มาเยี่ยมเราในวันนี้นะคะ ในการที่เป็น Miss Tourism World ค่ะก่อนอื่นรู้สึกว่าภูมิใจมากที่ได้สนับสนุนเพราะว่าการท่องเที่ยวในแต่ละจังหวัดใช่ไหมคะใครจะรู้ดีไปกว่าคนประจำจังหวัดนั้นๆแล้วก็ยินดีมากเลยค่ะที่ทุกท่านเนี่ยมาเยี่ยมในสถาบันเราแล้วเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะพาไปสัมผัสประสบการณ์ใหม่นะคะแล้วก็นวัตกรรมใหม่ของสถาบัน Tallsters ก็สถาบัน Tallsters เราอะค่ะเปิดในส่วนนี้มาประมาณ15 ปี ต้องบอกก่อนว่าเริ่มต้นเกิดจากแรงบันดาลใจของลูกของพี่เองเรียกพี่นะคะไม่ใช่คุณแม่ <laughs> นะคะก็เกิดจากแรงบันดาลใจของลูกของพี่เองเพราะว่าลูกตัว พูดหยาบๆเนาะตัวเตี้ย ลูกตัวเตี้ยแล้วก็ลูกอยากสูงคุณแม่ก็เลยไปศึกษาในด้านการเพิ่มความสูงแต่เราก็อยากจะให้เป็นแบบธรรมชาตินะคะเพราะว่าเวลาเราสูงแบบสอดคล้องธรรมชาติก็จะเป็นเรื่องที่ดีที่สุด ปัจจุบันนะคะลูกก็โตหมดแล้วค่ะ คนเล็กอายุ 21 ปี สูงแค่ 190 <laughs> นะคะ
แค่นะ
แค่ 190 เองค่ะค่ะอีกคนนึงก็สูง 177 ค่ะก็มีลูกชาย 2 คนค่ะที่สนใจเรื่องเพิ่มความสูงแล้วเราก็เห็นว่าถ้าเราเลี้ยงลูกได้โดยวิธีธรรมชาติสอดคล้องกับธรรมชาติแล้วเราสามารถจะสร้างความสูงเขาได้โดยการที่ให้เขาเป็นคนเลือกจุดหมายปลายทางของเขานะคะถ้าเกิดทุกคนสามารถที่จะเลือกความสูงของตัวเองได้ และเขาสามารถที่ประสบความสำเร็จในความสูงที่เขาต้องการ ก็เปลี่ยนชีวิตได้นะคะคุณกำปั้น ค่ะ
นะฮะก็ถือว่าจริงๆแล้วเนี่ยยิ่งวัยรุ่นรวมไปถึงกับทุกเพศทุกวัยแหละชื่นชอบในเรื่องของความสูงนะฮะทีนี้เดี๋ยวเราจะมารู้